คลิปนี้สนับสนุนโดยจัดกี้ Channel และ g a m e r l e s อย่าลืมไปกด Subscribe ให้เขาด้วยนะครับ อย่าลืมนะ ไปชมคลิปกันเลยครับ ไปเลย let's go
หลบไปนะไอ้พวกชอบชักว่าว
เอาละฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยกันทุกทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Zixzester นะครับผมอยู่ผมนายแฟ้ม ซี ที เช่นเคยนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอ่าสอนวิธีการทำ Outro ง่ายๆนะครับผมในมือถือด้วยแอป Regen ของเรานั่นเองนะครับผมก็เป็นแอปที่ทำอ่า Intro นั่นเองนะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำ Outro ไปด้วยแล้วกันนะครับโอเคง่ายๆผมเราก็พิมพ์เข้าไปเลยครับผมว่า Subscribe เข้ามาแอปนี้ก็จะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันเนาะโอเค พิมพ์พอเข้ามาแอปนี้นะครับผมก็พิมพ์เข้าไปว่า Subscribe แล้วก็ไลค์แล้วก็แชร์นะครับผมก็คือ Outro ของเรานั่นเองนะครับผมง่ายๆฮะโอเคก็พิมพ์แล้วก็เว้นวรรคมาประมาณนี้ครับผมเว้นวรรคก็จะเป็นแบบนี่ฮะจะตัวลูกศรตัวนี้ฮะอ่าที่เป็นลูกศรชี้มาด้านซ้ายนะผมโอเคประมาณนั้นนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเราก็พิมพ์ไปนะครับผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผมต่อไปนะผมให้เรากดติ๊กถูกไปเลยนี่ติ๊กถูกไปนะครับผมแล้วเราก็กดอ่าอันนี้เป็น render นะครับผมกดเข้าไปตรงกลางเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ นะครับผมแล้วเราก็รอมาสักครู่ฮะ มันก็จะทำการ render นะครับผมด้วยการหมุนหมุนเจ้าสี่เหลี่ยมนะครับผมหมุนไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วเราก็รอมานะฮะ นี่นะครับผมเราก็สามารถไปทำเป็น outro ของเราได้เหมือนเดิมนะครับผมเหมือน intro เลยนะครับผมก็สามารถเข้าเอาไปทำได้นะครับผมผมซับผมแนะนำให้เป็นไอ้เจ้าตัวไหนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผมมันมีหลายตัวเลยทีเดียวนะครับผมสามารถเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปลอง render แล้วก็ลองดูได้นี่ครับนี่ประมาณนี้อันนี้ก็สวยครับผมอันนี้ก็สวยนี่ subscribe like share นะครับผมอะไรประมาณนั้นเนาะโอเค นี่ครับแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะ เดี๋ยว ไอ้จอยนะครับผมจอย นี่นี่นี่อันนี้ครับผมอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับผม มันสวยดีนะครับผมอันนี้อันนี้นี่ครับนี่ปั๊บ ไลค์นะครับผมแล้วเราก็แชร์นะครับผมประมาณนี้นะครับผมสมมติผมเอาอันนี้เนาะครับผมโอเคหลังจากที่กดเลือกอ่าไอ้เจ้าตัวที่เราต้องการแล้วนะครับผมกดเข้าไปแล้วเราก็กดตัวดาวน์โหลดตรงนี้ผมด้านล่างนี้กดเข้าไปเลยฮะ ต่อไปครับผมกดบันทึกเป็นวิดีโอครับผมกดตรงนี้บันทึกเป็นวิดีโอแล้วเราก็รอมันสักครู่ครับผม รอมันครับมันไม่นานฮะมันไม่นาน อ่า เดี๋ยวมันก็ render ไปเรื่อยๆครับผม render ไปเรื่อยๆแล้วเราก็ มันก็สามารถเอาไปใส่เป็นเพลงได้นะครับผมผมก็จะมาสอนวิธีการใส่เป็นเพลงด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะแบบไวไปนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่รู้นะครับผมว่าใส่เพลงยังไงกันยังไงนะครับผมก็ เดี๋ยวจะมาสอนด้วยแล้วกันเนาะครับโอเคนะครับผมสับอ่าคลิปนี้ก็ใกล้จะหนึ่งเอ่อเอ้ยไม่ใช่ channel นี้ก็ใกล้จะ หนึ่งพัน แล้วนะครับผมก็ฝากให้ถึง หนึ่งพัน ไวๆนะฮะก็ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าร้อยหกสิบหก sub แล้วเนาะก็ขอบคุณคุณคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนกิจกรรม หนึ่งพัน Subscribe จะเป็นยังไงก็ไปรอดูกันแล้วแล้วกันเอ้ยไปรอดูกันเลยแล้วกันนะครับผมนี่เราก็สามารถกดดูกันได้นะครับผมมาเข้าเรื่องกันเถอะนะครับผมไม่รู้จะพูดอะไรไปมากมายนะ โอเคนี่อันนี้ก็สามารถเข้าไปทำได้เนาะมันก็สวยเหมือนกันแล้วสวยหลายอย่างเลยนะผมแต่ผมแนะนำให้เป็น R ไอที่เขียนว่า O U T แล้วก็ in แล้วก็อะไรต่างๆ out แล้วก็ in นะครับผมโอเค นี่อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผม สามารถเลือกได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวรอให้มัน render สักครู่ฮะมันใกล้เสร็จแล้วล่ะ ก็มันเป็นเจ็ดสิบเอ้ย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับผมก็ อ่าจะแบบ ช้าหน่อยนะ ก็ต้องรอไปครับผม เดี๋ยวลองกดออกไปเลย อ่าส่วนแอปนะครับผมที่เราจะมาทำเป็นอ่า ใส่เพลงนะครับผมก็คือแอป Power Director นะครับผมผมก็แจกไปแล้วแหละครับผมโอเคก็เข้าไปดูใน channel ผมได้นะครับผมก็แจกไปแล้วนะครับผมจะตัว Power Director นะครับผมเดี๋ยวขอให้มัน render เสร็จแป๊บนะฮะอ่าหลังจากที่มันยังหลักหลังจากที่รอมัน render นะครับผมเรากดเข้าไปที่ Power Director เลยแล้วกันนะครับผม ถ้ามัน lag ๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเค นะ โอเคนะครับผมโอเคมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับผมเราก็กดเอ่อเดี๋ยวมันก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะเออเสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วต่อไปนะครับผมให้เรากดที่ด้านล่างตรงนี้ครับผมที่มันที่ผมกดให้มันเป็นสีเอ่อน้ำเงินนะครับผมกดเข้าไปนะครับผมแล้วเราก็พิมพ์ชื่อไปจะตามที่เราต้องการเลยนะครับผมสมมตินะครับผมผมคิดว่าพิมพ์ว่า outro นะ เขียนถูกไหมอะ เออช่างมันเลยครับผม อ่า ซี ที แล้วกันเนาะอ่ากดติ๊กถูกไปนะครับผมแล้วกดโอเคไปเลยแล้วกันนะครับ อ่าไม่ต้องตั้งก็ได้ผมกดโอเคไปเลยก็ได้นะฮะโอเคแล้วเราก็เข้าไปที่อ่าอัลบั้มของ Legend นะครับผมเป็นโหมดวิดีโอนะฮะ เข้าไปแล้วก็รอมันสักครู่รอมัน render นี่ครับมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมให้เรากดบวกเข้าไปฮะ กดบวกเสร็จให้เรากดตรงนี้ครับผมอ่าก็จะกดออกไปเลยนะครับผมมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ นะครับผมโอเค เราก็สามารถอ่าไป อ่าดาวน์โหลดเพลงจาก โฟร์แชร์ ไปดาวน์โหลดเพลงจากอ่า อะไรล่ะ SnapTube นะครับผมที่ผมได้สอนไปนะครับผมก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับแล้วก็เอามาทำที่ตรงนี้นะครับผมโอเค ผมก็ยังไม่ได้ดาวน์โหลดอ่าเพลงของ Outro นะครับผมถ้า เดี๋ยวขอดูเพลงก่อนจะเอาเพลงไหน ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาดิเดี๋ยวหาก่อนครับผม มันต้องมีเพลงที่สุดยอดสิฮะ อ่าสมมุติเอาเพลงนี้นะครับผม get เอ่อ get อะไรไม่รู้แหละเออนะครับผมของ Youtube นะฮะมันไม่มีลิขสิทธิ์ฮะมันสามารถอ่าเข้ามาทำได้ใช่ไหมล่ะเราก็กดเข้าไปเลยนะแล้วก็กดบวกครับผมตรงนี้ กดบวกเข้าไปนะครับผม เอา กดบวกครับผมอ่ากดบวกเสร็จนะครับผม เดี๋ยวขอดูก่อนอ่านะครับผมสิสุดที่ตรงนี้ใช่ไหมโอเค หลังจากที่เรากดบวกเสร็จใช่ไหมครับผมให้เรากดตัวอ่าเจ้าตัววิดีโอของ Legend นะครับกดเข้าไปนะครับผมก็จะอยู่ตรงหน้าใช่ไหมครับผมแล้วเรากดอีกครั้งหนึ่งฮะแล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วเรากดเข้าไปที่เพลงฮะแล้วเราก็ตัดตรงนี้ครับผมตัดที่มันเป็นที่ผมกดแล้วมันเป็นสีน้ำเงินครับผมกดเข้าไปนะครับผมแล้วเราก็กดตัวที่เราตัดออกนะครับผมแล้วเราก็กดลบไปเลยนะฮะก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะต่อไปนะครับผมจะทำให้มันแบบ ค่อยๆขึ้นแล้วก็ค่อยๆลงนะครับผมเสียงนะครับผมของเจ้าตัวเพลงนะครับผมแล้วเราก็กดเข้าไปที่ตัว เพลงของ Youtube เลยนะครับผมกดเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยว <laughs> ลิ้นพันกดเข้าไปแล้วนะครับผมให้เรากดที่ตัวไอ้เจ้าตัวดินสอนะครับผมกดเข้าไปแล้วเรากด เพลงครับผมที่มันเป็นโทรโข่งแบบมีเสียงนะครับผมแล้วเราก็ติ๊กถูกสองอันนี้ครับผมติ๊กเข้าไปสองอันแล้วเรากดโอเคไปนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลอง render ดู นะครับ เสียงเสียง โอเคก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะถ้ามันแบบ lag ๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนื่องจากมันอัดวิดีโออยู่มันเลย lag นะครับผมสำหรับเครื่องของผมเนาะโอเคสำหรับการทำ intro เอ้ยลืมลืมวิธีการอ่า save แล้วเข้าไปในแกลเลอรี่ก็ง่ายๆครับผมแล้วเรากดตรงนี้ฮะ กดตรงนี้ปั๊บแล้วเรากดอ่าอันที่สองครับผมหรือจะอันแรกก็ได้อันแรกก็จะเป็น save ธรรมดาไม่ save แบบเข้าแกลเลอรี่นะครับผมอันที่สองก็คือ save เข้าแกลเลอรี่เลยนะครับผมกดเข้าไป นะครับผม โอเคกดเข้าไปเสร็จนะครับผมให้เรากดที่ Save to Gallery อันแรกครับผมกดเข้าไปแล้วเราก็เลือกเป็น เอช ดี หรือ เอส ดี ก็ได้นะครับผมโอเคก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นแล้วเราก็กดตรงนี้ฮะ นี่ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะครับผมโอเค นะครับมันก็จะ render ไปเรื่อยๆครับผม render ไปเรื่อยๆอันนี้มันจะ render ไวหน่อยนะครับนะครับผมเดี๋ยวรอให้มัน render ก่อนแล้วกันเนาะ รอมันไปครับผม ก็เจ้าตัว แอปนี้แอป Power Director นี้ก็เป็นแอปที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับผมในการตัดต่อเนาะ ก็มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับผมมันไม่มีลายน้ำฮะเนื่องจากผมผมแจกอันที่มันไม่มีไม่มีลายน้ำไปแล้วนะครับผมก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้แล้วเราก็กดโอเคไปดังภาพเลยนะครับโอเคก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับการทำ intro นะฮะ ก็ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์นะครับผมเพื่อให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆอยากไปทำ intro แล้วก็เอามาใส่เป็น อัน ท้ายคลิปนะครับผมก็สามารถเข้ามาใช้ได้นะครับ ก็สำหรับการทำ intro ขอจบไว้เพียงเอ้ย outro ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้พบกันใหม่ใน part หน้าหรือคลิปหน้าสำหรับวันนี้ see you again let's day ครับผม อย่าลืมไปร้อนในครับผม ตามพี่เอกเข้าไปนะ bye นะครับ bye ครับผม